Toyota Yaris Cross ครับ ตัวนี้ตัวท็อปสุดเพิ่งเข้ามาใหม่ครับ Hybrid Premium Luxury นะฮะ เลขไมล์หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลครับ สภาพสวยมากนะฮะ สีบรอนซ์เงิน warranty ศูนย์ก็ยังเหลืออยู่มาพร้อมกับแคมเปญเปิดสาขาใหม่ เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดหนึ่งศูนย์ ย้ำนะฮะ สองจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ถูกพอๆกับป้ายแดงเลยนะ ใครที่หาอยู่วันนี้ผมพามารับชมแล้วนะครับสำหรับตัว Yaris Cross คันนี้น่าใช้จริงๆ มีแคมเปญพิเศษเช็คตรวจรถให้ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการ แคมเปญเปิดสาขาใหม่ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ผมมีดอกเบี้ยพิเศษให้อย่างที่แจ้งไว้นะฮะ ใครสนใจคันนี้ออปชั่นจัดเต็ม พามาดูเหมือนมาดูรถที่บริษัทเพชรยนต์ด้วยตนเอง สนใจดูให้จบอย่าพลาดเลยนะครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SUV มือสองเกรด A นะฮะ วันนี้อยู่ผมปานเพชรยนต์อีกเช่นเคยครับนำรถเข้าใหม่ครับ มานำเสนอตัวนี้เป็น Yaris Cross ครับ ตัว Hybrid Premium Safety ครับพี่นะฮะอ๋อ Hybrid Premium Luxury นะครับ ต้องขออภัยพูดชื่อรุ่นผิดนะฮะ สวยมากๆครับ ไมล์แค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆ ราคาหายจากป้ายแดงก็เป็นแสนอยู่เหมือนกันนะ ใครหาอยู่นะครับ ได้รถปี สองพันยี่สิบสี่ ไปใช้งานนะครับ แม็กเดิมยางเดิมทุกอย่างเดิมหมดครับ เพชรยนต์นำเข้ามาแล้ว Yaris Cross ครับ เป็นสีบรอนซ์แบบนี้เลย ใครสนใจเข้ามาดูตัวรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะฮะ แต่ถ้าใครดูคลิปนี้จบครับ ผมพาดูแบบละเอียดยิบเหมือนพี่มาดูรถที่บริษัทเพชรยนต์ด้วยตนเองนะครับ ใครสนใจที่จะจองรถก็ดูคลิปนี้จบก็สามารถจองได้เลยนะครับผม ตัวนี้นะฮะเป็น Yaris Cross ไมล์แค่นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โล ไมล์น้อยมากๆ สภาพดีๆแบบนี้นะครับ นานๆจะเข้ามาทีนะ เพชรยนต์นำเข้ามาแล้วนะ ใครอยากได้ต้องรีบเข้ามาจัดครับ ราคาดีนะครับ และที่สำคัญเนี่ยจอดอยู่โซนช่างนะ ต้องขออภัยมันจะมีเสียงดังนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าผมจะพยายามพูดให้มันกลบเสียงดังแล้วก็เดี๋ยวตัดเสียงให้สนใจเข้ามาดูนะครับผมสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ ผมปานเพชรยนต์ครับที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์นะครับมีประสบการณ์ขายมามากกว่า แปด ปีครับ ผ่านการอบรม เอส เอส ไอ Walking Step พี เอส ซี จาก Toyota Omotenashi ทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก Isuzu ใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมโทรหาผมที่เบอร์ด้านล่าง ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า แอดไลน์ พี เอ อาร์ เอ็น พี ไอ หนึ่ง เก้า เก้า สอง ครับ ผมยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะ มา มาดูกันครับ เมื่อเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะ ตัวนี้เป็น Yaris Cross ครับ เป็นตัว Hybrid Premium Luxury ครับ เพิ่งเข้ามาใหม่ หายจากป้ายแดงไปเป็นแสนพอสมควรนะฮะ และที่สำคัญนี่คือสภาพแรกเข้า ยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆครับ เชื่อผมเลยว่าคันนี้เชื่อผมไหม เวลาคันนี้พอล้างเสร็จเนี่ยก็สามารถตั้งขายได้เลย ไมล์แค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โลครับพี่ ย้ำ ไมล์หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โลครับ ราคาขายเนี่ยราคาดีมากเลย เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นสามพัน เท่านั้นนะ เหลี่ยมสันคมฝากระโปรงครับ ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มแบบนี้ ไฟหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์เลนครับ ไฟเลี้ยวไฟ daytime มีมาครบนะฮะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้ เซ็นเซอร์หน้าข้างมีมาให้ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาครบเซตแบบนี้ ใครอยากได้คันนี้ไปใช้งานนะฮะ รีบติดต่อหาผมเลยนะครับ จุดเชื่อมต่อแก้มข้างครับ แนบชิดสนิทแบบนี้ครับ โป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมตัวรถครับ สวยไม่มีบุบไม่มีลักยิ้ม ล้อแม็กเป็น two-tone ปัดเงามาฮะขนาด สิบเจ็ด นิ้วยางได้ยางปี ยี่สิบ สี่ ยางมากับรถเลยครับพี่นะฮะคันนี้นะฮะสวยจริงนะฮะเลขไมล์หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โลเนี่ยถือว่าใช้งานน้อยมากๆโลโก้ เอช อี วี คันนี้มีมาให้นะครับกระจกมองข้างครับปรับพับเก็บไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวเดี๋ยวมีเก็บงานตรงนี้นิดหน่อยนะนะฮะแล้วก็มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาในด้านล่างมาให้นะฮะที่สำคัญนะฮะกระจกเนี่ยเห็นไหมมี blind spot monitor นะครับแล้วก็ที่ไม่แตกไม่ร้าวด้วยนะครับกระจกแท้เดิมโรงงานครับด้านข้างจะต้องเป็นโลโก้โตโยต้าชัดเจนแบบนี้มือเปิดประตูครับเป็นสีเดียวกับตัวรถเป็น keyless คู่หน้านะครับมีเบ้ามือเปิดให้แล้วด้วยมีชุดกันรอยด้านล่างมาให้ครับพร้อมกับคิ้วโครเมียมนะฮะที่สำคัญตัวนี้ครับล้อแม็กไม่มีรอยปีนฟุตบาทมาใครอยากได้คันนี้ไปใช้งานนะฮะรีบติดต่อสอบถามหาผมได้โดยตรงนะครับด้านหลังนะฮะบอกเลยว่าตัวนี้พร้อมใช้นะครับมีฝาท้ายไฟฟ้าเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับเปิดให้ดูก่อนรีวิวนะนะครับเปิดไฟฟ้าได้ง่ายๆครับนี่เปิดขึ้นเลยครับเบาๆเลยนะแล้วมีถาดท้ายมาให้แล้วนี่คือรถแรกเข้าโช้คขึ้นสุดลงสุดครับเห็นไหมฮะปิดก็ปิดง่ายๆแบบนี้นะครับนี่สภาพโดยรวมสวยจริงจุดเชื่อมต่อด้านหลังครับแนบชิดสนิทแบบนี้ครับไม่อ้านะฮะไฟท้ายได้ Full แอล อี ดี ครับมี Light Guiding มาให้ด้วยด้านบนครับตัวรับสัญญาณได้เป็นครีบฉลาม shark fin มาพร้อมกับสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่สามมาแบบครบเซตถัดมาด้านล่างก็มีในเรื่องของที่ปัดน้ำฝนมาให้นะครับโลโก้ Yaris Cross โลโก้ Toyota ครับกล้องถอยครับมีมาครบเซ็นเซอร์ด้านล่างให้มาถึงสองจุดไฟทับทิมสองจุดนะครับด้านล่างเนี่ยจะตกแต่งด้วยสเกิร์ตมาให้นะสเกิร์ตแท้นะครับผมมันออกไปกันชนท้ายประมาณนี้นะครับจุดเชื่อมต่อด้านหลังแนบชิดสนิทแบบนี้ครับไม่อ้าโป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อครับไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มบนหลังคาตรงนี้ได้เป็น rack หลังคาแบบ built-in ครับใช้งานได้จริงนะใช้งานได้จริงนะ ฝั่งนี้ล้อแม็กครับไม่มีในเรื่องของการปีนฟุตบาทมาแน่นอนครับยางนะฮะมากับรถเนี่ยตัวนี้ได้เป็นโยโกฮาม่ามาแล้วนะฮะแล้วก็ที่สำคัญมีกันศาสตร์มาให้รอบคันแบบนี้รถสภาพนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะพี่นะใครได้คันนี้ไปใช้งานนะฮะบอกเลยว่าโคตรคุ้มคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆครับใครสนใจรีบโทรหาผมครับโทรมาที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า ฮะหรือจะ add ไลน์ P A R N P I หนึ่ง เก้า เก้า สอง ได้เลยนะฮะผมยินดีให้บริการทุกท่านสนใจรีบทักมาคันนี้โคตรคุ้มไมล์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โลฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นสามพัน นะฮะรถสวยพร้อมใช้งานอีกหนึ่งคันนะฮะมาดูภายในนิดนึงนะครับตัวนี้นะฮะเปิดเข้ามาแผงภายในครับได้เป็นแผงสีดำแบบนี้ปุ่มปรับรถกระจกครับเป็น one touch นะฮะแค่บ้านคนขับบานคนขับนะฮะมี central lock ปุ่มล็อกกระจกปุ่มพับกระจกไฟฟ้าปรับองศากระจกครับแล้วก็นี่เห็นไหมฮะปุ่มฟังก์ชันต่างๆครบเซตมีเปิดฝาท้ายจากด้านในระบบแจ้งเตือนการชนระบบการลื่นไถลครับแล้วก็ปิดเปิดเซ็นเซอร์นะครับเซตต่างๆ อี วี Mode นะฮะไฟสูงต่ำอัตโนมัตินะฮะแล้วก็กุญแจเป็น keyless แบบนี้หุ้มซิลิโคนมาให้นะเจ้าของเดิมค่อนข้างที่จะดูแลดีมี scuff plate ครับรูปมิกกี้เมาส์มาให้นะครับและที่สำคัญเบาะเป็นเบาะไฟฟ้ามาให้แล้วนะฮะแล้วก็ฟังก์ชันภายในนะครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูนะตัวนี้ อ่ะ เวลาสตาร์ทเครื่องยนต์เนาะ นี่ฮะเมื่อกี้เสียงดังหน่อยนะครับต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับเวลาสตาร์ทเครื่องยนต์เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะฮะ Ready นะฮะจะต้องขึ้นถ้า Ready ไม่ขึ้นแสดงว่าเครื่องยนต์ไม่ติดไม่ทำงานนะครับและที่สำคัญนะฮะหน้าจอ เอ็ม เอ ดี ขนาดใหญ่เป็นแบบดิจิตอลตัวนี้เป็นตัวท็อปครับพวงมาลัยหุ้มหนังครับมีปุ่ม multifunction ครับเพิ่มเสียงลดเสียงสั่งงานด้วยเสียงรับสายวางสายกดวิวดูกล้องต่างๆได้เป็น Adaptive Cruise Control ครับถึงจุดหยุดนิ่งคันนี้ก็มีมาให้คอนโซลด้านหน้าครับเป็นแบบพลาสติกนะฮะผิวเรียบทำความสะอาดได้ง่ายนะครับที่สำคัญตัวนี้เนี่ยฮะมีกล้องสามร้อยหกสิบองศาสามารถดูได้ชัดเจนแบบนี้เลยนะครับมันสร้างสร้างภาพสามมิติขึ้นมาให้กดปิดก็ได้กดมุมอื่นก็ได้นะครับนี่ง่ายๆเลยนะครับแล้วก็มาในเรื่องของหน้าจอเนี่ยจะมีการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้หมดเชื่อมต่อบลูทูธครับได้เหมือนกันรับสายวางสายในพวงมาลัยได้นะครับไม่ต้องห่วงนี่ตรงนี้จะเป็นรับสายวางสายนะครับค่อนข้างสวยนะฮะหน้าจอก็ทัชสกรีนฮะแบบบอกเลยว่าทันใจนะครับคันนี้สวยจริงนะครับคอนโซลด้านหน้าเป็นแบบหุ้มหนังมานะครับเดินได้ด้วยเส้นสีเทาดำเนาะแล้วก็มีตรงนี้สีน้ำเงินแอร์นะครับเป็นแอร์ออโต้นะฮะแต่ว่าไม่ได้แยกซ้ายขวานะแต่ว่ามันเป็นออโต้มาให้แล้วด้านล่างครับจะมีในเรื่องของช่องเสียบ ยู เอส บี แล้วก็ช่องเสียบ ยู เอส บี ซี นะครับนี่เห็นไหมฮะสองจุดนะครับมีสองจุดนะฮะนี่ตรงนี้ ยู เอส บี ตัวนี้ ยู เอส บี ซี นะแล้วก็ถัดมาด้านล่างอีกทีนึงเนี่ยจะเป็นในเรื่องของ Wireless Charger เป็น Push Start มาให้แบบนี้นะครับระบบในเรื่องของค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับเกียร์ออโต้ครับมีมาให้เบรกมือไฟฟ้าออโต้เบรกโฮคันนี้ก็ที่วางแก้วนะฮะให้ถึงสองช่องเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เบาะหนังครับนี่คือสภาพแรกเข้าครับเต่งๆตึงๆเดินได้ด้วยเส้นสีสีน้ำตาลสีน้ำเงินนะฮะต้องขออภัยนะครับสีน้ำเงินนะและเบาะหนังสีดำมีรูระบายอากาศมีรูระบายความร้อนเสา A ครับได้ในเรื่องของสีดำทำให้ได้ในรูปลักษณ์ที่เป็นทรงสปอร์ตจากภายในนะครับมีในเรื่องของ A-back อยู่ในเสาด้วยแบบนี้นะครับชัดเจนเลยนะครับถัดมาด้านบนครับตัวนี้มีกล้องฮะกล้องแท้จาก Toyota มาให้แล้วชัดเจนมากนะครับบอกเลยความปลอดภัยขั้นสูงคันนี้ก็มีมาให้ Toyota Safety Sense นะครับกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมือนะตัวนี้นะฮะแล้วก็ม่านบังแดดครับที่เป็นสีดำมีไฟส่องสว่างให้แบบนี้ครับและที่สำคัญฝั่งนี้ก็มีให้แม่บ้านชอบแน่นอนครับและที่สำคัญตัวนี้ฮะตัวท็อปมันจะต้องมีในเรื่องของกระจกแก้วนะหลังคาแก้วครับมันไม่ใช่สลูปนะมันเปิดไม่ได้มันเปิดได้แค่ม่านอย่างเดียวแบบนี้นี่คือหลังคาแก้วนะฮะหลังคาแก้วนะครับผมเปิดใช้งานง่ายๆครับเปิดปิดอยู่ตรงนี้เองนะฮะนี่เปิดปิดตรงนี้ได้เลยนะตัวนี้บอกเลยว่าจะเปิดรับในเรื่องของแสงดาวแสงอาทิตย์นะฮะช่วงเช้าก็ยังได้ใครสนใจนะครับรีบเข้ามาดูได้นะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับผมนำเข้ามาแล้วนะถ้าเกิดว่าช้าเนี่ยบอกเลยว่าอดนะครับ Yaris Cross ก่อนหน้านี้มีสีเทาดำเปิดเข้ามาด้านหลังครับก็ค่อนข้างกว้างนะแล้วก็มีในเรื่องของแอร์ตอนสองมาให้ด้วยนะนะครับรถสวยพร้อมใช้งานมีไฟแล้วก็มีกล้องบันทึกด้านหลังให้นะครับตัวนี้มีถาดท้ายให้มีจอแก้วให้แบบนี้ฝ้าเพดานสะอาดสะอ้านใครได้คันนี้ไปคุ้มค่าแน่นอนครับฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทราคาขาย เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ได้รถปี สองพันยี่สิบสี่ warranty ศูนย์ยังเหลืออยู่นะครับใครที่สนใจรีบเข้ามาดูได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะนะครับเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูนะ เปิดเข้ามาใต้ฝากระโปรงหน้าครับขุมกำลังคันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะฮะแรงม้าก็เอาเรื่องนะครับเป็นรถ crossover นะฮะใครสนใจเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับเครื่องยนต์เนี่ยไม่มีร่องรอยของน้ำมันเครื่องรั่วไหลหัวน็อตทุกจุดครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะฮะเคมีภัณฑ์ต่างๆไม่มีรั่วไหลรั่วซึมครับแล้วก็หัวน็อตตรงเบ้าโช้คเห็นไหมฮะไม่มีในเรื่องของร่องรอยของการถูกขันไขนะครับน้ำมันเครื่องนะฮะไม่มีรั่วไหลซื้อรถกับผมเนาะตัวนี้ยังอยู่ใน warranty ศูนย์นะฮะเดี๋ยวผมจะให้ตังค์ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องที่ศูนย์ได้เลยนะแล้วก็ตัวนี้ป้ายคำเตือนต่างๆอยู่ครบครับเครื่องเดิมโรงงานไม่สวิงแน่นอนนะฮะมาดูจุดเชื่อมต่อระหว่างฝากระโปรงหน้าโครงสร้างตัวรถครับหัวน็อตทุกจุดไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับทั้งด้านบนและด้านล่างแก้มข้างไม่มีเปลี่ยนมานะครับไฟหน้าแท้เดิมโรงงานครับโลโก้ชัดเจนนะฮะไทยโคอิโตคานบนหม้อน้ำไม่มีบิดเบี้ยวแบบนี้ไฟหน้าแท้เดิมโรงงานครับเห็นไหมฮะนะฮะสวยจริงนะครับใครได้คันนี้ไปคุ้มค่าหัวน็อตทุกจุดไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับครับเหลี่ยมฝากระโปรงหน้าไม่มีบิดเบี้ยวซีลซิลิโคนต่างๆอยู่ครบรูระบายอากาศรูระบายความร้อนสักหลาดกันความร้อนต่างๆอยู่ครบแบบนี้ใครได้ไปโคตรคุ้มสภาพนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับสภาพนี้สวยจริงนะฮะเปิดเข้ามาด้านในตรงนี้นะฮะจะให้ดูในเรื่องของเม็ดองเม็ดอาร์คครับการเรียงกันเป็นตับแบบนี้เดิมทั้งคันนะฮะแล้วก็ประกบกันสามแผ่นหนึ่ง สอง สามยืนยันได้ว่ารถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะฮะตรวจพบเจอชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะฮะนี่สภาพดีๆนะแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะนะฮะด้านข้างจุดแจ้งเตือนลมยางต่างๆอยู่ครบหัวน็อตทุกจุดไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะฮะใครสนใจรีบเข้ามาดูได้นะครับผมให้ดูความเดิมนะครับของคันนี้นะครับจะมีในเรื่องของนะฮะตัวสปอตเม็ดอาร์คครับเรียงกันเป็นตับแบบนี้ฮะใครได้ไปบอกเลยคุ้มค่าจริงนะครับคุ้มค่าจริงนะฮะสภาพแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆให้ดูในเรื่องของฝาท้ายกัน นะครับเปิดไฟฟ้าเนาะเปิดไฟฟ้าและที่สำคัญถาดท้ายมีให้นะครับบังกลิ่นมีให้หัวน็อตทุกอย่างนะฮะไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับแบบนี้นะครับทั้งสองจุดเลยนะฮะและที่สำคัญโช้คขึ้นสุดลงสุดสังเกตดูนะฮะสวยมากตะเข็บเชื่อมต่อต่างๆครับนะฮะไม่มีสนิมขึ้นเห็นไหมฮะไม่มีสนิมขึ้นไฟแท้ไฟเดิมนะครับตัวนี้นะฮะไฟแท้เดิมโรงงานแน่นอนครับไม่ได้เปลี่ยนมานะฮะใครอยากได้คันนี้ไปใช้งานนะฮะรีบติดต่อสอบถามหาผมโทรมาที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า add ไลน์ P A R N P I หนึ่ง เก้า เก้า สอง ได้เลยครับเห็นไหมฮะตรงคีบ robot ก็มีให้นะฝั่งนู้นก็มีนะครับนี่คีบ robot จะอยู่ตรงนี้จะเป็นจุดเดียวที่ไม่โดนสีนะครับพี่จะเป็นจุดเดียวที่ไม่โดนสีสภาพนี้นะไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับหัวน็อตทุกจุดครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะฮะสภาพนี้ไม่ได้มีมาบ่อยนะครับต้องบอกเลยนะนะครับหัวน็อตทุกจุดครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับใครได้คันนี้ไปผมมีดอกเบี้ยพิเศษให้นะครับช่วงนี้นะฮะโปรพิเศษครับดอกเบี้ย สองจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะฮะใครสนใจนะครับดอกเบี้ยสูงสุดเจ็ดปีอยู่ที่ สามจุดเก้าเก้า ครับ ย้ำนะฮะ สามจุดเก้าเก้า ป้ายแดงเนี่ยดาว สิบเปอร์เซ็นต์ดอกเบี้ยยังอยู่ที่ สี่จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์อยู่เลยนะครับ เพชรยนต์เรทฟรีดาวน์ได้ สามจุดเก้าเก้า บอกเลยว่าโคตรคุ้ม สนใจรีบทักมาครับ สรุปให้เลยครับ คันนี้นะฮะเป็น Toyota Yaris Cross นะครับนะฮะเป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ P Hybrid Premium อ่า Luxury นะครับ และที่สำคัญนะฮะใครสนใจรีบทักมานะครับฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นสามพัน ปี ยี่สิบสี่ ยางปี ยี่สิบสี่ นะครับ ทุกอย่างเดิมหมดนะครับ ไม่เคยเปลี่ยนมา สนใจราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับ ไมล์แค่ หมื่นหนึ่งพัน กิโลฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นสามพัน นะฮะสำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องขอตัวจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมหน่อยเพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผม เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทุกวัน เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ